ยิ้มเลยคำว่ากันจี้งัวนะ
บะ <coughs> นอน มื้อนี้ กินบ่อ้อย
ยัง
มื้อนี้ยังบ่กินเทื่อ มื้อนี้สิไปเฮ็ดหยังมื้อนี้เบิ่งหนูสไตล์การแต่งชุดมื้อนี้สิไปทำงานอีหยัง แม่นบ่ ปุ่นเบ่งกามหนู
แม่น
เบ่งกามหนูใส่ศพมืออีกพูน ปาอู้ใส่หมวก อันนี้หมวกอีหยังนี่หมวกอีหยังสไปเดอร์แมนเสื้อเด้รีวิวเสื้อหนู อยู่ไส
หามตัวไหน
รถตีเนาะ
หามตีนี้
แล้วผมก็เอาอยู่ลุกมาเป็นจังน้อย
หามตัวไหนเลย
ไอ้ห้ามก็รู้มัน ก็รู้อัดหญ้ามาเด้อ มันก็รู้ให้ได้จะเมื่อไรก็พัก
ขอบคุณสิพาเดี๋ยวหามเครื่องจักรลงไปเนาะ อันนี้คือวิศวกรรม
ได้บอก
บ่ได้งานห้องก็
นะ
มันบริหารตี
บูธเพิ่นพวกเจ้าเอ้ย พวก ลงท้องหน้าได้นี่
โอ้ยเนาะ
ต้องดังหันอันนี้โอ้ย
แต่งตัวลงท้องนาแล้วหนึ่งอ๋อรองเท้าสีแดง กิ๊บเก๋กิ๊บเก๋
ฮะ หามบัดนี้
ต้องหันตัวนี้ออก
เขาบ่ได้เก็บเจ้าได้เก็บ หามจับ หามจับค่อยนี่นะ
DIY นะ วิศวกรรมเฮาเนาะคุณนะ กับอันพนักงานเพิ่นผู้ช่วยผู้ช่วย <laughs> ไป
ลงบนใต้ขนาดนะ
พาเดี๋ยวไต่ขันนะ <laughs> พวกเจ้าเบิ่งสิพาเดี๋ยวไปล่วงใดเอ้า ผัวไปล่วงหนึ่งเมียไปล่วงหนึ่ง สองผัวเมียเพิ่นกำลังซอยกันหาวมาพวกเจ้าเอ้ย เบิ่ง เบิ่ง <laughs> ผัวพาแล่นเมียขาสั้น <laughs> เมียไปขาสั้นผัวไปขายาวย่างบ่ถึกบาทเดียว <laughs> ผัวก็จักสิแก้เครื่องจักสิแก้เมีย <laughs> บ่ฮู้ว่าอันไหนสิไปก่อน โอ้ย เอ้า มาเบิ่งนวัตกรรมใหม่ เพิ่นกำลังสิสร้างไดน้ำ ไดปั๊มน้ำ
แล้วมาปิ้นก็มันบ่ไปมันมาลองเดียวมันบ่ปิ้น
หนองสระน้ำกำลังขึ้น
แล้ว มันตกตรงนี้มันก็ปิ้นกลับปิ้นกลับมันก็เพิ่ม ก็มันนับลง นี่มันบ่ขึ้นมันปิ้นนี่แล้วมันชัดน้ำขึ้น น้ำมันคงเลยปิ้นหัวไปคนละทางนี่มันทำด้วยมันมา
ผู้ช่วยกับ
ไม่ใช่สายฟ้า
หัวหน้านะ หัวหน้ากับผู้ช่วย จักสิซอยเดียวหรือว่าสิมาผิดเดียวละบัดนี้
เอาตัวนั้นไปใส่ สายป่านก่อนนะ
มาแล้วใส่ตัวนี้แล้วมันดึกไปที่แล้วมันทึก ปิ้นน้ำขึ้น เรา เอาตัวนี้มาซบในตัวนี้แล้วมันบ่ขึ้นมันปิ้นกลับ
เป็นผู้ปิ้นตัวนั้นปิ้นกลับซะ
ปิ้นกลับน้ำลงมันก็ดูดลงว่า
มันเลยปิ้นขึ้นนั่นแหละปิ้นขึ้นใส่มันขึ้น
บ่ขึ้นคันบ่ปิ้นมาพี่ แค่ปิ้นหัวใดไปทางพุ่นลงได้ มันปิ้นมาพี่
ก็บอกว่าได้มาพุ่นสปิน
กับปิ้นมันปิ้นหัวใดไปในนี้แหละมันจึงเอาได้ครับ
มันยังได้แม่นบ่ ได้จะได้สบัด
บัดนี้บ่ลูกศรไปเอาตัวนี้มาซบนี้มันบ่ไปนี่
ซบเบิ่ง
มันบ่ไปมันไปคนละแนวมันคัดไปเลยว่า เฮ็ดแล้วมันบ่ได้ผล
จะปิ้นจะปิ้นหัวใดมาทางนี้แม่นบ่ ปิ้นหัวใดมาทางนี้เราบ่ได้
บ่ได้แล้วเวลาใดปิ้นมันปิ้นไปทางนี้ บัดพี่มันปิ้นจากควัดมันน้ำ
ตัวนี้เพิ่นปิ้นมาทางนี้
มันจะว่า
ตัวนี้มันไปใส่เครื่องมันเครื่องเทมันอันมันปั่นมันอยู่เส
เอามันใหม่แล้วเพทิ่มแล้ว
มันสิได้ไหม้เสยนี่มันบ่ได้สู้ใสตัวนี้
บ่ใส่จังได๋มันใหม่ได้มันนี่ เอาเบิ่ง
ทำแต่ก็เอาค่อยมาซ้อเจ้าหั่นติมานามานี่
มันบ่ได้ขึ้นลมเนาะมันสิได้คนตีอยู่นี่
ไม่ได้สกอนตี
อย่างน้อยชีวิตก็บ่เงียบเหงา เอาเมียลงมาช่วย พอได้เถียง <laughs> พอบ่เหงา เราก็คือสิมาพร้อมเถียงอะไรพวกอย่างเอ้ยหายหนาวลงมากินพร้อมโธ่ย
มันห่าวเลยสิโตกมันสิหยัง
ผมกกหมากกะทานพวกยา
เออก็มันนั้นแล้ว
หมากกะทานเป็นแล้ วเบิ่งเบิ่งเบิ่ง
ก็เฮาหา
อุ้ยหน่วยใหญ่ๆ
บะ
หน่วยใหญ่ ມາກິນສົ້ມກິນແຈ່ວ ພໍໄດ້ກິນສົ້ມກິນແຈ່ວ ເຮັດແຈ່ວນົວໆລົງມາ ຈ້ຳກັບແຈ່ວປາແດກ ໂອ້ ສຸດຍອດ. ມາທຸກຄົນ ຂ້ອຍຊິພາພວກເຈົ້າມາເບິ່ງໂຕແບ້. ໂອ້ຍ ຈັກມັນໄປຢູ່ແຈໃດແຫຼະ ແບ້ນີ້ກໍແບ້ງາມງາມ. ມາ ມາທຸກຄົນ ຊິພາມາເບິ່ງໂຕແບ້. ປ້າ ເພິ່ນນັ່ງຢູ່ແຕ່ຊົນພຸ້ນ. ໂອ້ ເພິ່ນນັ່ງພິງແດດໃຫ້ເຈົ້າ. ຂ້ອຍວ່າຊິເຂົ້າໄປຢູ່ ແຕ່ກໍຢ້ານໄລ່ຕ່ອຍກົ້ນ. ໂອ້ຍ ບໍ່ໄດ້ພາໄປ. ແລ້ວຂ້າງເຮືອນຂອງແບ້ກໍຈະມີລິມນ້ຳ. ໂອ້ຍ ອຸດົມສົມບູນຄັກ. ແຕ່ວ່າຊ່ວງນີ້ພໍ່ຂ້ອຍກໍເຮັດອັນກັນໃຫ້ແລ້ວ ເຫັນບໍ່? ກັນສີດຳນີ້ ລາວກໍເຮັດອັນກັນສີດຳໃຫ້ເພິ່ນ. ພໍ່ຂ້ອຍຕອນນີ້ລາວກໍກຳລັງຂຸດຢູ່ DIY ເຄື່ອງປັບນ້ຳລາວ. ສ່ວນຍິງໆກໍຄືຄຸນຍິງເນາະ, ຄຸນຍິງເພິ່ນກໍຍ່າງສຳຫຼວດ ເພິ່ນຊິປຸກສ້າງເຮືອນໃໝ່ເພິ່ນ ຕູບນ້ອຍຄອຍຈຳ. ຖ້າຜູ້ໃດເບິ່ງຄລິບກ່ອນໆກໍຈະເຫັນ ເພິ່ນເຄີຍມາຖ່າຍຢູ່. ແລ້ວກໍເນື່ອງຈາກນ້ຳຖ້ວມ ມີພາຍຸເຂົ້າ ມັນກໍເລີຍປືດທຸກຄົນ ເຫຼືອແຕ່ຄາເສົາ ເຮືອນລະໄປເບິດແລ້ວ. ຕອນນີ້ເພິ່ນກະຍ່າງສຳຫຼວດຢູ່ວ່າ ໂອ້ຍ ເປັນແນວໃດນໍ ເປັນແນວໃດນໍ. ບັນຍາກາດລວມໆຢູ່ທົ່ງນາ ກາງທົ່ງນາເດ້ນີ້ ກາງທົ່ງນາເລີຍ. ພໍດີເຮັດນາແລ້ວ ເຂົາເຈົ້າກະເລີ່ມມາປ່ອຍງົວແມ່ນຫຍັງລົງມາກິນຫຍ້າ. ແຈນັ້ນຈະເປັນວັດທຸກຄົນ ເປັນວັດ. ນີ້ເປັນແນວໃດບັນຍາກາດ ລົມແຮງໆ ມື້ນີ້ກໍບໍ່ແຮງປານໃດ ບໍ່ແຮງສ່ຳມື້ບ່ອນເວັນເຮັດຕຳບັກຫຸ່ງນະ. ມື້ນັ້ນຄືແຮງກວ່າ ສ່ວນມື້ນີ້ອາກາດກໍປົກກະຕິດີ ລົມເຢັນເບົາໆ ຊິວ່າເບົາກໍບໍ່ເບົາ <laughs> ຊິວ່າແຮງຫຼາຍກໍບໍ່ແຮງ. ເນື່ອງຈາກລາວຍ່າງເລາະແລ້ວ ຜູ້ຍິງເຮົາ ລາວກໍມາດື່ມຈິບນ້ຳໜ້ອຍໜຶ່ງ ຈິບນ້ຳໜ້ອຍໜຶ່ງ ພ້ອມທີ່ຈະໄປຖຽງດຽວກັບສາມີແລ້ວບັດນີ້ເດ້. ໂອ້ຍ ນີ້ແຫຼະ ຮູ້ສຶກວ່າງຽບເຫງົາ ແລະ ໃກ້ແລ້ວ ໃກ້ແລ້ວ ສາມີລາວຊິຊຸກລາວລົງນ້ຳ <laughs> ໃກ້ແລ້ວແຫຼະ <laughs> ໃກ້ທີ່ສາມີຊິຊຸກລາວລົງນ້ຳແລ້ວມື້ນີ້.
ມັນໄປໃສ່ອັນນັ້ນນະ ອັນຫຍັງ
มื้อกี้นี้ภรรยาเพิ่นบอกว่า ไปว่าชวนข้อยไปเก็บหมากกะทันให้เจ้าเอ้ยผัวแล้วบอกนี่เด้กกหมากกะทันสิเก็บกินส่ำใดสิไปเลาะหยังไกลแล้ววะ เบิ่งเบิ่งกลยุทธ์ในการเพิ่นไปหาไม้มาแล้วได้เจ้าเอ้ย ไปหาไม้มาแล้ว เบิ่ง เบิ่ง เป็นจั่งใดหน่วยสุกมีบ่
มีเด้
มีเนาะ
เออเราเฮ็ดอันเกาะให้พร้อม
โอ้ยน่ารักแท้ว่า
เออ เราเฮ็ดอันเกาะให้พร้อมนี่เกาะ
<laughs> แล้วเฮ็ดอันก้อยพร้อมอีกเพิ่นว่า
เออเด้อ้อยปลาเมียนโอ้
ห้อยห้อยมาแม่ดิเออ
สมพอแล้วยังบอกว่ามาแก้กิโล
เอ
โล
อโอ้ยเอาใจภรรยาคณะอาซิมเนาะเป็นอะไร
อืมแซ่บแซ่บ
แซ่บอยู่นะ <laughs> รีวิวได้เกิดจริงขนาด กินคือสิแบบเยอะหมู่กินนำนี่
โอ้ย
<laughs>
มื้อนี้ค่ะค่อยสิให้นางเบ้นนะมาถางป่าพุ่มนี่แหละนี่พุ่มนี่นี่ให้เราสำเร็จนี่ภายในทิศหนึ่งนี่มันมีสองพุ่ม แล้วก็แถวนี้ตามคลองน้ำนี่เส้นแล้วทางนี่
จะมั่นใจขนาดนั้น
ลาวก็สิลอยอยู่บ่ลอยอยู่บ่เฮ็ดเวียกให้ค่อยนี่ เรียนจบปริญญาตรีมาแล้วสิมาถางป่านี่สิได้อยู่บ่เบิ่งเนาะ ตัวจบปริญญาโทมาจากถางป่านี่แล้วนี่
น้องเจ้านี้สร้างมาได้จักปีแล้ว
เป็น10 ปีแล้ว
น้องสระนี่ได้
แม่น
เจ้าเล่นงมหอยอยู่บ่
มีแต่ผัวคอยงม มีแต่ผัวกับลูกงม
แซ่บบ่กินปลา ຄືນນີ້ມີປາແຊບຢູ່ບໍ່? ໄດ້ຫຼາຍບໍ່ປາໜອງເຈົ້າ?
ໂອ້ ໄດ້ຫຼາຍໄດ໋ ເກືອບ 100 ໂລ.
ປາດ ໄດ້ໂຕໃຫຍ່ຢູ່ບໍ່? ໄດ້ໂຕໃຫຍ່ຈັກໂຕ?
ປາຄໍ່ໂຕໃຫຍ່ປະມານ 2 ໂລໂຕໜຶ່ງໄດ໋. ໝ່ອງເກືອບ 20 ປາຍໂຕນີ້ແຫຼະ ໂຕ 2 ໂລ 2 ໂລປາຍ. ເພາະວ່າ 3 ປີດູດເທື່ອໜຶ່ງ ກໍມັນຊິໄດ້ໂຕໃຫຍ່.
ເພິ່ນເຮັດປາໂຕໃຫຍ່ກໍຄື 3 ປີເພິ່ນດູດໜຶ່ງຄັ້ງ. ທາງແຈນັ້ນເປັນຫຍັງ? ທາງແຈນະ ຟາມຫຍັງເຈົ້າ?
ຟາມແບ້ ຟາມແບ້.
ໂອ້
ແບ້ເພິ່ນອອກມາຕາກແດດ.
ມື້ນີ້ຫັ້ນໃດ?
ແມ່ນ.
ເຈົ້າມີແບ້ຈັກໂຕ? ນັບ
ລວມທັງໝົດປະມານ 10 ໂຕ.
ເອີ
ມັນຍັງຢູ່ເທິງຄອກຢູ່ ມັນຍັງບໍ່ທັນລົງມານີ້ ປະມານ 10 ໂຕ ທັງໂຕ ທັງໝົດເລີຍໄດ໋ ໂຕນ້ອຍໂຕໃຫຍ່ລວມດຽວໄດ໋.
ເດ້ ທຳມະດາເນາະ ຊາວກະເສດຕະກອນ ຊາວກະສິກຳ ມີໜອງປາ ລ້ຽງແບ້.
ອັນນີ້ແມ່ນຜູ້ເກັບເງິນ ເກັບເງິນງົວ ເກັບເງິນແບ້ ເກັບເງິນເຂົ້າ ເກັບເງິນປາ ຜູ້ບໍລິຫານພຸ້ນ ຜູ້ບໍລິຫານຈັດການຕະຫຼາດຢູ່ພຸ້ນ.
ໂອ້ ຈັດການຕະຫຼາດຢູ່ທາງນັ້ນນະ. ມີບັນຊີແລ້ວກໍມີການຕະຫຼາດ. ໂອ້ຍ ມັນເປັນຄອບຄົວທີ່ເປັນແບບ CEO
<laughs>
ຄອບຄົວ CEO ຕິແນວນີ້.
ອັນນີ້ເພິ່ນຊິດູດນ້ຳໜອງຂຶ້ນໃສ່ປ້ານ.
ອັນນີ້ເຈົ້າຂອງບໍລິສັດເນາະ. ອັນນີ້ຜູ້ຈັດການ ຜູ້ບໍລິຫານ ຜູ້ບໍລິຫານເພິ່ນກະກຳລັງອອກແບບ.
ໄດ້ແຕ່ບໍລິຫານ ເງິນໄດ້ແຕ່ບາຍ.
ເງິນໄດ້ແຕ່ບາຍ.
ບາຍແລ້ວກໍສົ່ງ
ສົ່ງເຈົ້າຂອງບໍລິສັດ.
ເອີ ເພາະວ່າເງິນເມຍຄືເງິນເມຍ ເງິນຜົວຄືເງິນເມຍ ເງິນເມຍຄືເງິນເມຍ. ເງິນຜົວຄືເງິນເມຍ. ດຶງຂຶ້ນບໍ່? ເອົາສັບເທິງໆນີ້. ຕົວນີ້ຕອກມາພີ້ກໍໄດ້ ໃຫ້ມັນງາມມາພາກພີ້ກໍໄດ້ ເຂົາເຈົ້າເຮັດມາ.
นี่สัตว์ตัวนี้ก็ของตัวนี้ มอเตอร์ตัวนี้ แน่นคักแล้วบ่เฮ้ย มาอย่าขึ้นเลย มันนะคะแนนมันแล้ว แล้วยังดึงออกก็ได้นะ มันสิยากยังดึงอันนี้ออกซื่อ มีดึงอันนี้ยับไปอีก ดึงยับออกไปนอกบ่ เนี่ย เวลาเจ้าหันแล้วให้มันอันนี้นี่นะ นี่ นี่ เข้าในหูในร่องนี่ มันเอาตัวนี้นี่ เออ เออ ได้แล้ว โอเคแล้ว บ่นะ เอามันออกจากอันเสานะ เออ โอเคแล้วบ่ จะลองหันมาก่อน
มีการเปลี่ยนแปลงบ่อนใดบัดนี้
บ่มี
บ่มี
เอาเสียมลงมาหน่อยเด้อ ສະຫຼຸບແລ້ວເອົາລົງມາ ແລ້ວເອົາເມຍລົງມານີ້ ລົງມາເຮັດພີສັງ?
ຕັ້ງຄຳຖາມກັບຕົວເອງ. <laughs> ຜົວເຈົ້າໄປພຸ້ນແລ້ວຈະຖາມຜູ້ໃດ?
ອ້າວ ມາກໍບໍ່ໄດ້ຊ່ອຍພີສັງ ມີແຕ່ນັ່ງຜ່ອຍຊື່ໆ.
เพิ่งรู้ตัวหรือนี่
ໂອ້ຍ ປ່ານີ້ເນາະ ນາງບໍ່ສາດລົງມາປູນັ່ງຫຼິ້ນນີ້ນາ.
ແລ້ວບອກແນວໃດ? ແລ້ວບອກມາຊ່ວຍງານ ແລ້ວບອກພັກດື່ມນ້ຳໄປສອງເທື່ອແລ້ວໄດ໋ ພະນັກງານ.
ແລ້ວສາດມາປູນັ່ງຫຼິ້ນນີ້.
ເພິ່ນຊິມານັ່ງຢູ່ນີ້ເຈົ້າເອີຍ ມັນເຢັນຢູ່ເດີ.
ເອົາສາດມາປູແລ້ວກໍນັ່ງຫຼິ້ນຢູ່ໃນນີ້.
ສາດແກັມນະ ເດໄດ້ແປນນະ ນັ່ງໄດ້ຢູ່.
ນີ້ ແມ່ຄ້າຍັງບໍ່ໃສ່
ຖຽງນາ ຖຽງນາ
ແລ້ວຍັງບໍ່ເຮັດນະ ອີຕາເຮັດຖຽງນາ. ແມ່ນໝູ່ໂທມາຊວນໄປຫຼິ້ນອີກແລ້ວບໍ?
ພຸ້ນນະ ວຽກຊ່ອຍສາມີຍັງບໍ່ແລ້ວ ຊິໄປຫຼິ້ນ. ໂອ້ <laughs> ບໍ່ໄດ້ທຳມະດາພຸ້ນ ນຽນກຣິບ.
ອ່ະ ໝູ່ໂທຊວນໄປໃສນີ້?
ເອີຍ ບັດນີ້ວຽກຍັງບໍ່ແລ້ວ ຊິລອຍໄປກໍບໍ່ໄດ້ຕິ.
ໂອ້ ໝູ່ໂທມາຊວນໄປກິນ ມີອາຫານ. ນີ້
ມີອາຫານຫຍັງ? ເອົາແສງຂຶ້ນແດ່.
ມາ ມາກິນຖ້າ.
ຈ້າ.
ເຫັນບໍ່ນີ້ ມາ ມາກິນຖ້ານີ້.
ຊວນດຽວໄປກິນແນວແຊບແທ້.
ກິນຕຳ.
ກິນຕຳອີກ. ນີ້ເດ້ ແຈ້ງການເພິ່ນໄປແຫຼະ ສາມີ ພາລະກິດຊ່ວຍສາມີຍັງບໍ່ແລ້ວ.
ບອກກ່ອນ.
ວ້າວ ເບິ່ງລູກສາວມາເມົາ. ອັນນັ້ນທາງນັ້ນລະແມ່ນພໍ່ກັບແມ່ ເພິ່ນກຳລັງສ້ອມແປງ. ລູກສາວຄ້ຳສາວຄູນລາວມານອນອາບແດດ. ໂອ້ຍ ເວົ້າຂວັນຂ້ອຍບໍ່ ເພິ່ນວ່າ. ໂອ້ຍ ລຸກເຮັດວຽກກ່ອນ ລຸກເຮັດວຽກກ່ອນ ເຂົາຊິວ່າຂ້ອຍຂີ້ຄ້ານ. ເຮີ້ຍ ມາລັກຖ່າຍເອົາໂລດ ອຸດສ່າວ່າຊິນຽນໆ ນອນອາບແດດສວຍໆ ເບິ່ງໄປຊ່ອຍວຽກອີ່ພໍ່ອີ່ແມ່ກ່ອນ. ເພິ່ນຊິໄປຊ່ອຍ ໂອ້ຍ ຍັງຢູ່ໃກ້ໆອີ່ພໍ່ອີ່ແມ່. ລູກນິໄສລະເນຍ.
<laughs> เฮ็ดคือขนาดยันหมู่เว้าให้ ยันหมู่เว้าให้ว่าบ่เฮ็ดเวียกช่วยพ่อแม่ นอนอยู่แจนะเพิ่นก็ฟ้าวลุกมา พุ่นน่ะเฮ็ดคือขนาด มานั่งเฝ้าพ่อกับแม่เฮ็ดเวียก แม่นบ่ จะมานั่งเฝ้าพ่อกับแม่จะเฮ็ดเวียกบ่ แมงเม่า พู้น พ่อกับแม่เฮ็ดเวียกอยู่แจนั้น ลูกสาวเพิ่นละมานอนเฝ้า มาเฝ้าพ่อกับแม่ทำงาน แม่นบ่มาเมา มาเมามาเฝ้าพ่อกับแม่บ่ หืม แม่นบ่ แม่นแล้วพุ่นน่ะแม่นบ่จะมาเฝ้าพ่อกับแม่จะทำงานบ่ โอ้โหคุณหนูมาเมา คุณหนูมาเมามานั่งรับลมชมวิว คุณ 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 เฮ็ดอิหยังเนาะ กินข้าวแล้วบ่จ้า เฮ็ดคือขนาด เฮ็ดคือขนาดพวกเจ้าเป็นเด็กดีมาก เป็นเด็กดีมาก นะแอบแอบมาก ปาดโธ่ ปาดอันนี้เลขาเพิ่นมาช่วยละ เพิ่นมาแต่เฮือนเพิ่น เออมันเล่นแป๊บเดียวก็ได้แล้วสาดนี่ นั่นนั่นน่ะ หูมื้อนี้ก็ใส่เสื้อซุปเปอร์แมนมา ว่ามันมีปีกอีกมื้อนี้ น้องสายคอยมีปีกอีก มีแมงมุมสองอัน หลายอันอีกไปแปลวสาดอยู่เทิงมาเลย อยู่เตียงหันเดสั้น เตียงอยู่เทิงหันเดมันเจ้าอย่างลงมาแล้วมันมีอันสาดอยู่เตียงค่ะเอาลงมาเลยไป เอ้า คนบ่มีหยังลิ้นพวกเจ้าเอ้ยกินหญ้าละหนึ่ง ขัดขี้แข้วขัดแข้วพุ่น โอ้ ลกหญ้าซอยอีพ่อจ้าเพิ่นว่า ลงมาลกหญ้าซอยอีพ่อ แงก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  คันวันนี้เด้เนาะ คันวันนี้นิดหน่อย จักเป็นหยัง อันนี้ก็ ถ่ายแต่เมาๆโอ๊ย
ข้าวไปอยากกินข้าว
มาซอยเรียกบ่นั้น มื้อนี้กินอ้อยบ่ มานั้น
กินแล้วสิลงไปแบกอ้อยอยู่อนุอยู่เฮือนมา
สิ บ่อยู่
ไอ้อนุไปใส่
บ่เห็นบ่ เห็นอยู่เนาะ
ลูกเราจะไปตลาดจะบ้านเลยนะ
เห็นบ่พวกเจ้า คนนอนหลับ คนนอนอาบแดด สไตล์ชิลๆ ชมวิวกลางทุ่งนา เพิ่นว่า ปาดโธ่ คือมานอนคักแท้เด้ ออกกำลังกายอีก ออกกำลังกายอีกบ่ พูดฟิตขนาด ปาด อาบแดดคัก